วันนี้เราจะมาเล่น Happy Little Dinosaur Smile is almost over นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องเนลลี่นะครับ แล้วก็มีน้องเมย์นะครับ <laughs> เกลียดท่าเอามา
เลย
เริ่มเลย แจกการ์ดคนละห้าใบ
เรียบร้อยว่ะ
เอาคุณแจกไปแล้วเหรอ เอามาคนละห้าใบ
ไม่รู้อะไร
มีผู้เล่นหนึ่งคนนั่งเรียบร้อยมากเมื่อกี้
รู้เลยว่าเคย
ห้าใบเท่านั้น
อือฮึ
โอเคค่ะ
แล้วก็ใครเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อนโอนะออกไหม
พี่เจเลย
เอาผมเริ่มก่อนก็ได้
สภาพ
อะ ตาแรก ใบนี้นะ
อือหือ
อ่าฮะ คุณได้บวกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้บวกตลอดไป
คืออะไรอะ
สีอะไรก็ได้บวกตลอดไป
จริงเหรอ
เอา
ไม่ใช่ คิดเอง
ใช่ แปลว่าจะอะไรฉันก็บวกฉันก็บวก
จริงเหรอ มันแปลว่าสเตโก
วางผู้เล่นด้วยค่ะ
อ๋อ เฉพาะอันนี้ป่ะ เฉพาะที่เป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยคือได้บวกหนึ่ง แต่ว่าจะไม่โดนลบเลย
อืม
อืม
โอเค
โอ้ยน้องก็เลิศอ่ะ
ไหนถ้าสัญลักษณ์นี้อยู่ไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมา
ไม่เคยเจอ
อ่าโอเค
อ่ะเริ่มเลย
ทีนี้ก็ อะ ลงคะแนนนะ ลงว่าจะใส่อาวุธเท่าไหร่ เฮ้ย เปิดมาถึงก็ขอเฮงๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนักๆไปเด้จุกๆไปเด้
นาน
อะผมไม่ผมไม่มีความสามารถใช่ไหมของคุณมีความสามารถ อะ จั่วสองเลือกหนึ่ง ทิ้งหนึ่งใบ แล้วใครจะใช้การ์ดอะไรอีกไหม instant สลับ อุ้ยแรงนะ อะไรมีใครจะใช้ความสามารถอะไรอีกไหม หมดแล้วใช่ไหมโอเค
เอาเอาไม่รอฉันเลย
หมดแล้วหมดรอบแล้ว
เอานี่เจ็ดแปดเก้าก็ได้เก้า
คุณก็รอดแล้วไง โอ้ย สู้ว่ะ อะแต่คือพี่อะโดนอยู่แล้วไป <laughs> แน่ๆ
อ่ะจะใช้นี่ใช้อีก
แต่ตอนนี้คือเก้า
ยังไงยังไง
ไม่เดี๋ยวของยูก็ชนะอยู่แล้วนี่
ก็เก้าเออมันสิบแล้ว
ใจเย็นเลย
ไม่ยูบวกหนึ่งเป็นสิบอยู่แล้วนะ
นี่ว่า
เฮ้ย
ชนะอยู่แล้วใช่ไหมใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
แล้วใช้ทำไมเนี่ย อะโอเค ก็
นี่ได้เดิน
ผมโดนแล้วคุณได้เดิน โอ้โห มาถึงแม่งได้เดินสิบช่องเลยว่ะ
ไปที่สิบเลย อะไรวะ นี่ก็ยังแพ้เลย
เอออะไรวะ
นี่ก็ยัง
อะไรวะ อะจั่วให้ครบห้า แล้วก็หน่อยเปิดตานี้ จุกๆไปเลยจ้า การ์ดไม่ค่อยดีด้วยเอ่อ ผมลงใบนี้ อะหนึ่งสองสาม
อ้า
โอ้ย
หกหมด
ว
คุณจะลงอะไรไหม ใครมีใครจะลง instant ไหม ตอนนี้มันเท่ากันหมด
ลง
แล้วหนูลงได้ด้วยเหรอ
เอ้ยไม่เท่ากันหมด ผมได้เจ็ด คุณได้ห้า
นี่ได้ห้า ลงไปไหม
คือลงแบบทีละคนอะลงแบบมันจะลงได้ทีละคน คือตอนเนี้ยถ้าไม่มีใครทำอะไรเลยอะพี่ชนะ
อยากทำอะไร
ลงไหมทำปะ
อะลบใครอะเฮ้ยเดี๋ยวลบ
ทำไมแบบนี้อะ
เฮ้ย
ใครเขาจะลบคุณหรือเปล่า คุณนำอยู่อะ
เฮ้ยมันเขาเขานำอยู่
คุณ
นำอยู่หาอะไรเนี่ย
นำอะไร เขายังไม่
นำอยู่หาอะไรอยู่
ก็ได้ห้าเท่า
เขายังไม่เดิน
ตรงเนี้ยอยู่
กันนี่ก็
ไปไหนเลย
เลขสิบ
ห้า
ดูดิเดินไปสิบช่องแล้ว
คุณไปถึงสิบแล้วมันก็ต้องลง
อ่าลบ
แต่สู้
ฉันก็จะยอมไม่ได้
อ่าทีนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือห้าใช่ป่ะลบสองเหลือสามของผมเจ็ดลบสองเหลือห้าแสดงว่าคุณจะชนะตานี้
อืม อืม
มีใครทำอะไรอีกไหม
ไม่ต้อง
ไม่อะไรหมด
จบแล้วใช่ไหม
ขอเดินทาง
แล้วหมดแล้ว
อ่าจบแล้วคุณเอาไปแล้วคุณก็เอา
รอ
disaster ไปด้วย
อ้าวทำไมหนูได้ล่ะอ๋อคุณ
คุณได้คะแนนหมายถึงคุณได้เดิน
เดินมึงเดิน
โอเค
อะแล้วก็จั่วให้ครบห้าใบจ้า อ่าเริ่มแต่ first ไปใช้การ์ดเยอะนะแต่ละคน อ่าเมตานี้
เปิดตัว
อืม
โอ้การ์ดแม่ง การ์ดแย่มากในมือ ผมเล่นใบนี้
อ้าว
หนึ่งสองสาม
อ้าวเกินไป
ยอมแพ้ อ่ามีใครทำอะไรไหมเจ็ดกับแปดวัดกันเอง อันนี้ผมเอามาเลย ผมแพ้แล้ว
อืม
อันนี้ไม่มีใครบวกไม่มีใครลบ ตอนนี้เป็นเจ็ดกับแปดอยู่
อ้าวหนูบวกไง
บวกอะไรมันคนไม่ใช่ไง
มันไม่ใช่สัญลักษณ์นี้อะ
อ๋อโอเค
หรือมันบวกทุกอันนี้วะ
ใช่บวกทุกรอบ
เออ พี่ก็ว่าบวกทุกรอบเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรเพราะมันไม่ได้บอกว่าเป็นสีหรืออะไรยังไงแค่
กูงั้นอยากได้ตัวนี้อะ
หรือว่าไม่ใช่วะบอกว่าวะเดี๋ยวนะ
บอกว่า ไปต่อสู้ปุ๊บบวกหนึ่งเลย
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้เลยอะมันแปลว่าอะไรวะ อืม อ๋อ ไม่ มันมีสัญลักษณ์ Meteor ด้วย นี่ไง
อืม ก็จะ
มันจะมีไอเนี้ย Meteor เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์นี้
อ๋อเหรอไม่เคยเจอ
ใช่
ก็ลดได้กันนะถึงจะได้แบบนั้น
มีมีรอบนึงที่มันเป็นแบบสามสัญลักษณ์ไง
ไว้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 
อ๋อจานนั้นน่ะเหรอ
โอเคเพราะนั้นตอนนั้นน่ะไม่บวก ตอนนี้คือเจ็ดกับแปดอยู่
เอาก็ชนะไปอยากได้
ก็ชนะ
อะแบบเดินก็เดินไป อะเก็บ ผมเก็บมา
เก็บแล้ว
เก้าสิอ่ะแปดถูกละ
อะต่อคนมาที่ผมแล้วเนี่ย ผมต้องเคลียร์พวกหนึ่งคะแนนออก
หนึ่งสอง
ไอ้นี่อีกแล้วสีฟ้าอีกแล้ว อะ
อืมสอง
หนึ่งสองสาม
อ่า
อะ อันนี้ผมไม่มีอะไรของคุณลงคะแนนเพิ่มได้ของคุณทำอะไรได้การ์ดใบนี้ บอกว่าสามารถดูการ์ดบนมือคนอื่นได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เลือกเอาหนึ่งใบขโมย แต่ผมแพ้อยู่แล้วผมได้ศูนย์
ไม่ทำอันต้องดูด้วยนะ
อะ
ดูด้วยเหรอ
ต้องดูการ์ดเนาะ
เคลียร์ไม่ค่อยมีอะไร
เลือกได้หนึ่งใบเหรอ
ใช่เลือกได้หนึ่งใบ
เออ
อะโอเค
โดนทำร้ายอยู่ล่ำไป
โอเค
อาแต่หนูชนะอยู่ดี
ใช่
ใช่ผมแพ้ ผมมาเก็บสองใบละ
ไม่ได้เดินสักที
สองใบละจะเดี้ยงละ เดินไกลจัง
เอาหกไง
น่าโอเค
พี่เจเออ
อ่ะ เปิด
อ่านี่ตามผมเหรอ
ใช่
อะ
หนึ่งสอง
โอ้ยสีฟ้าอีกแล้ว ไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> แพ้แพ้แล้วแพ้เลย แพ้แล้วแพ้เลยนะเนี่ยอุ้ยยังไงดีอะ
ต้องเปิดที
อุ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ไม่เห็น
ต้องเปิดทีละอัน
อ่าอันนี้ อะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามโอ้ยโหดุดุกันทั้งเลยแต่ละคน อะ คุณจะลงการ์ดอะไรไหม คุณได้ลงได้ปั่นเพิ่มอีกก็คือลงการ์ดที่มีเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มได้อีก
หนึ่ง
หรือจะลง instant card ก็ได้ไอ้เครื่องหมายตกใจก็ได้
อืม ก็คือไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันแพ้ เดี๋ยวใจเย็น
ก็จะแพ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่หมวกกันน็อก
ก่อน
อะ อันนี้คือแต่พี่ทำก่อนแล้วกัน อะถ้างั้นหยิบสองใบ
อ่ะ
เราเลือกหนึ่งโอ้โห แม่งไม่ปลาแต่ละใบ อะ อันนี้คือตามนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็จบ คุณต้องเอาใบนี้ไป
อืม แต่ไม่เอา
แต่ว่าคุณใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
ใช่
ก็เอาอันนี้ใส่ไว้ข้างใต้สุดคว่ำไว้ แล้วก็เราได้หกเท่ากัน
เราเหรอ
ใช่เราได้หกเท่ากันเราได้เดิน
ต้องมาสู้อีกรอบ
ไม่เราได้เดินเลย
อ๋อพร้อมกันกรี๊ด
อะ โอเค แล้วก็ต่อ
จั่วการ์ดก่อนห้าใบ
ผมมีห้าใบอยู่แล้ว เมื่อกี้ตอนคุณเริ่มคุณเริ่มที่สตาร์ทหรือคุณเริ่มที่หนึ่งคะแนนกัน
ตาส
สตาร์ทสิคะ
โอีเค โอเค
ใครจะ
เช็คเฉยๆเช็คเฉย
ชิคกี้ดาวโอเค เริ่มเลย
อันนี้ใครเป็น first player
จริง
ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่ารอบเนี้ยอยู่ใช่ไหม
อืม
อืม
อะหนึ่งสองสามปุ๊บอะยังไง ใครจะบวกใครจะอะไรไหมอุ้ยบวกสองเป็นห้าว่ะ
ไม่ใช่เธอไม่มีอันนี้ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้เขาบวกสองไงห้าว่ะ อะ มีใครทำอะไรไหม
ห้าแล้วหกด้วย
น่ะ
อะหกด้วยอะชนะเลย
เอาแล้วเอาหนูหนู
ยอมเปล่า คุณยอมเปล่า
มึงจะ
เดี๋ยว <laughs> คุณคุณยังไม่แพ้ อย่าเพิ่งใส่หมวกกันน็อก
เอาเหรอก็อยากชนะ
อะเนี้ยผมแพ้
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คุณอยากจะชนะหรือเปล่า คุณมีอะไรจะเพิ่มไหมอะ เพิ่มคะแนนหรือเปล่า
เพิ่มได้เหรอ
ดูหน้า หน้าแบบว่า
เพิ่มได้เหรอ
ก็มีมีการ์ดปะล่ะ
ไม่ก็มีเปล่ามีไดโนเสาร์เพิ่มคะแนนเปล่าไอ้ที่เป็นเครื่องหมายตกใจอะ
ไม่มีก็ไม่มีนะสิก็ถึงเพิ่ม
ไม่มีใช่ไหมอะถ้างั้นคุณเพิ่มไปเลย
ประกันภัยไป
ได้ค่ะสามสี่ห้าหก
อะนี่ผมเก็บมา
สามสี่ห้าหก
โอ้โห เดิน เดินไปครึ่งทางแล้วอะ
ล้าง
นี่เพิ่งจะเดินไปได้หกช่องเอง
ทำอะไรอยู่
คือแบบการ์ดเพราะว่าเมื่อกี้เราลองเล่นไปหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วเหมือนการ์ดคะแนนดีๆอะไปอยู่คนอื่นหมดเลย
อืม
ตอนนี้ได้แต่หนึ่งกับสอง
ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เอามา
เอา
ลงสิคะ
ไปนี้
หนึ่งสอง โอ้
อ่ามีใครทำอะไรกันไหม ผมได้สิบตอนนี้ จะทำอะไรไหม หรือว่าจะยอม ยอมก็จบ
มันก็แพ้อยู่ดี
บวกเป็นหกลบหนึ่งเป็นห้าอะเขาจะไม่ยอมเก็บใบนี้ครับ อ่าลบลบใคร ลบผมหรือลบเขา
ลบนู้นดียังไงไม่มี
โอ้โหดูมันเดินไปครึ่งทางเลยจะให้ลบนู้นอีก
ลบนู้นก็ไม่มีผลอยู่ดี
ยุยงยุยงเดี๋ยว
ลบ
อ่าอ่า
ดูก่อนใครน่าสงสัย
นู้น ลบนู้น
คือตอนเนี้ยคุณมีสี่เขาอะมีหก
คือนี่แพ้พี่เจอยู่แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณลบเขาไปสองเนี่ย
ยังไงก็ชนะอยู่ดี
อืม ใช่
อ่าลบคุณอ่า
อ้าวก็นี่มาลบนี่แพ้อยู่ดีเพราะนี่เป็นนี่นี่ก็ลบคะแนนอยู่แล้ว
โอเค
อ่าลบใคร
ไม่ลบจบ
อ่าไม่ลบเลยเหรอ
อยากชนะก็ชนะไปเลย
ไม่ลบก็ไม่ลบก็โดนเองนะ โอเค ตามนั้น
อ่าสะสมบ้างเรารอบนี้ยังไม่ได้เลย
อ่าไป
อุ้ยนางเอก
อะ อันนี้ผมได้ผมได้เดินเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบหกเอ้ยได้เดินบ้างแล้วเว้ย
อืม
อ่าตา ตาใคร ตาคุณ เปิดมา
โอ
Meteor นี่ไง
้
อันนี้คุณได้บวกหนึ่งแล้ว
โอเค
พลังคุณเป็นบวกหนึ่งรอบนี้
แต่ก็ไม่ได้เลขเยอะมากมายอะไรหรอกนะ
แหมทำมาเป็นพูด
หนูไม่มีอะไรเลยพี่เจ
อ่าเดี๋ยวผมเล่นใบนี้ เอามา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนูได้สี่
อันนี้ทำอะไรได้อะ
You may discard a point card
อ๋อ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดเล่นใบนี้สามารถทิ้งจากมือลงมาได้อีกหนึ่งอัน
ทิ้งไปสู้สิไม่ต้อง
คือตอนนี้ผมห้าใช่ไหม คุณอะสามคุณลงการ์ดอีกนะ เขาบอกว่าลงการ์ดคะแนนที่มีเอฟเฟกต์ด้วยอะได้อีกหนึ่งใบ อ่าเงี้ยได้เท่ากับเป็นห้าคะแนนแล้ว
เป็นห้า หก
เออ เป็นหกคะแนน
อันนี้คือทิ้งการ์ดแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอันเหรอ
ใช่
เยอะเกินลงไป
เอ้า
ก็นี่
burn เฉย
แล้วเราก็เราก็ทิ้งการอะไรก็ได้
ๆ อันนี้คือ burn เฉยๆใช่ไหม
อ่ะ
มันมีเยอะมากแล้วก็ทิ้งการอะไรก็ได้อีก
อะ อ่าอ่าสรุปยังไง เอาโอเค ตามนั้นมอบไป
จริงๆ ลงอันนี้อันเดียว ประหยัดกว่าเยอะ
อ่าถ้างั้นก็ทุกคนก็ทิ้งการ์ด
ไม่แต่จะละลาย
เพราะว่ารอบนี้ you ชนะ you ได้คะแนนมากกว่าพี่
โอเค
สรุปนี่แต่แต่นี่ได้การ์ด
you ได้เดินห้าช่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสองยี่สิบสี่ผมอยู่ที่สิบหกแล้วก็อันนี้ burn ทิ้งไปหมดเลย ตอนนี้เท่ากับว่าคุณมีสอง
อ้าวห้าบวกหนึ่ง
คุณมีแดงแดงแล้วนะ
อืม
ห้ามแดงอีกรอบหนึ่งนะ
ห้าบวกหนึ่งเป็นหก
ใช่ เอาโอเค อะ
อืม
มาบวก
แดงอีกแล้ว
ให้ครบห้าใบในมือ
หยิบเยอะเลยนะ
ห้าใบในมือ
มันต้องอย่างงี้
เออ
อันนี้รอบนี้สีแดงนะครับ เอามาหนึ่งสองสามอุ้ยแรงกันนะ แรงกันนะ
อ้าว ยังไง
อะ
การ์ดตัว
อุ้ยโอ้
อันนี้ อันนี้ทำอะไรได้
เดียวกัน
ยแพ้ไม่ได้
ทำไม
แพ้ไม่ได้
You may discard up to three cards from your hand
เธอไม่ได้สังเกตเหรอ
ก็กูมีแค่นี้
อะ
เอ้ยอันนี้คือใบล่าสุดใช่ป่ะใบ
ใช่
ใช่
ใบข้างบน อะมันเป็นแดงแดงแล้วอะรอบนี้
ยังไงยังไง
อะคุณจะเพิ่มคะแนนนะ
อันนี้ทำอะไรได้อันนี้ทำอะไรได้
ก็เวลาโดนชี้ไปทางคนอื่นไง ปัด
ไม่ถึง
ปัดอะอะไรวะแม่ชีปัดระเบิด
ไม่ถึงถ้าได้เนี่ยเหรอ
ใช่ ถ้าแพ้เราปัดไปทางอื่น redirect อะอันดับแรกอันดับแรกเคลียร์ก่อน
ได้เหรอ
ตอนนี้พี่เก้าคะแนน U แปด U สี่ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าตามนี้ก็คือพี่ชนะ U แพ้
อืม
ใครจะลงคะแนนอะไรเพิ่มไหม ใครจะลง instant เพิ่ม อาจจะลบใคร
ลบพี่เจ
ลบผมไปสองเท่ากับว่าผมจะเหลือเจ็ด คุณเป็นแปดอะ
อ่าเจ็ด
คุณจะทำอะไรอีกไหม
อือฮึ
ไม่มี อ่าโอเค ก็คือยอมแพ้ใช่ไหมอะคุณเดินก่อนแปด
หนึ่งสอง
เป็นสามสิบเอ็ด แล้วคุณโดนอันนี้ แต่ว่าคุณ redirect ไปหาใคร
ไปหาพี่เจ
อ้
อย่างเจทำ
พี่เจใส่ต่างกับสาม
าว
ไม่ไปหาเขา
สี่แล้วปะ
คุณก็
ว่ะเขาสองแดง
อะไรก็เขาให้คุณ
ใช่หาผม
ต่างกับสามสี่เลยอะ
ใช่ ก็แพ้เลย ตาย
อุ้ย
เพราะว่าไม่มีการ์ดอะไรแล้ว
เสียชีวิต
เรียบร้อยไดโนเสาร์ศูนย์พัน
โดนฆ่า
โดนสามสี อ่า ทีนี้ต่อเหลืออยู่เหลือผู้รอดชีวิตอยู่สองคน
ฉันฆ่าพี่เจจ้ะรักเธอ
เก่งมาก วิจิตรสอน
เธอเก่งมากไม่จะสอน
หนูเอาสีแดง อะ เปิด
อ่าเปิดครับ
เปิดสิตาเธอ
ตาหนูเหรอ
เออ
แดงแน่ๆ
อีกแล้วเหรอทำไมรอบนี้เปิดอ่า
อ้าวเมทิโอนี่ถ้าเกิดว่าเมโดนนี่ตายเหมือนกันนะรอบเนี้ย
ยังไงเธอ
เพราะว่าเขาจะโดนสาม
อ่า
ฉันก็ต้องฆ่าเธออยู่ดี
เอาสิ
เดือดแล้วว่ะเดือดเดือด
หนึ่งสองสามเอาเร็วๆหน่อย
เดือดเดือดว่ะ
อ่า
อ้าวเจ็ดเอา
เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด
ไม่มันสลับกันบ้างอันเนี้ย Mouse Trap ความสามารถคืออะไร
นี่นะ
ขออ่านหน่อย
ดู
Mouse Trap บอกว่า
ไม่มีหรอก
Think score is round split the score highest scoring player with อะ
ไม่ได้ดู เลยนะ แต่ทำได้นะ
ก็สลับเลย
เอา
ไม่ไม่
เอาไว้
เขาให้เล่นอันนี้ให้เสร็จนะเล่น instant ให้เสร็จก่อนว่าใครจะทำอะไร
ใจเย็นก่อน
ทำอะไรไหมคะ
จะบวกลบคะแนนอะไรไหม
แต่ยังไงแกก็สลับอะ
ก็ใช่ไง
ใช่
อันนี้ทำอะไร
อันนั้นเอาไว้กันได้ อันนี้จะมุดลงไป
เวลาถ้าไม่อยากได้การ์ดนี้ค่อยเอาออก
อะเขาสลับก่อนอะอะสลับไปเลยทางนั้น
แกก็อยู่ดีแกก็สลับ
สลับแสดงว่ายูแพ้
นี่ได้เจ็ด
อ้าว
อือฮึ
อ้าวแล้วหนูลงอันนี้เพิ่มได้อีก
อ๋อแต่ว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
สี่ห้าหกเจ็ด
ก็
ยังไงยัง
ก็รับมาใช่ไหม ก็คือไม่ปัดใช่ไหม
ปัดอะไร
เมื่อกี้มันปัดได้นี่คือมีการ์ดปัดนี่
อืมไอ้ปาร์ไอ้การ์ด insurance
หรือจะเก็บไว้ก็ได้จริงๆมันก็มีสองใบมันก็ยังไม่แพ้
อู้แต่ว่าถ้าเออช่างเถอะ
เก็บไว้สนุกดี
อ่าเก็บไว้เก็บไว้ กันเหนียวกันเหนียว อะ
กันเดี๋ยวถ้าได้อีกใบก็ไม่ได้
เมื่อกี้อยู่ได้เดินปะเดินไปยัง
เดือดแล้ว
โอเค
ไม่พลาดคนเนี้ย
อ่าต่อ
โอ๊ย
Shark with legs <laughs> ดูการ์ด
หนึ่งสองสาม
อะโอ้ยห้ากับห้าแล้วก็สลับกัน
อ่า อู้แล้วหนูล่ะ
แต่นี่ได้การ์ดนี่ก็สนุก
อ่าลบคะแนนใส่เมย์เหลือสาม
ยังไง
เขาเหลือสองเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสีแดง
อืม
เออ
อันนี้แพ้
แพ้ก็จบเลย
แต่นี่ถ้านี่ได้การ์ดใช่ไหมนี่ก็ไม่เอาการ์ดไง
เธอก็ได้
อ่
เอ
อ
า
อ
ืม
โอเคเอาคุณเดินห้า
อะหนูเดินหกห้า เอาสามสิบอยู่ไหนสองสี่ห้าโอเค
อะโอเค รอบต่อไปครับ เปิดให้ก็ได้ <laughs> ไม่ยอมเปิดกันอะ สีแดง
โหอีกแล้วว่า
เสียงไทย
เฮ้ย อย่างนี้คือ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัดอะใครแพ้คือตายเลยนะ
เอาสีแดงทั้งคู่
เพราะว่าแดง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 ทั้งคู่เลย
ใช่ ฉันชอบสีแดงแน่นอน
หกกับสี่จะเพิ่มจะลดไหมครับ อ่า เพิ่มเป็นหกเท่า เอ้ย คุณเป็นห้าอยู่นะ เพราะว่าคุณโดนลบหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ทำอะไร
เอ้ย จะสลับการ์ดทำไมล่ะ
เฮ้ยเสียงดังอันนี้อันนี้ทำอะไร
อันนั้นเอาไว้ป้องกันเดี๋ยวเขาแพ้อยู่
โอ้ย
เขาแพ้อยู่ตอนเนี้ยเขาเป็นห้า
อ๋อเหรอยังไม่ต้องสู้อะไรมากใช่ไหม
คือถ้าคุณไม่ทำอะไรเขาก็แพ้แล้ว
หมดแล้วจ้า เนาะ
เรียบร้อย
ไปอีกหนึ่ง
โดนไปอีกหนึ่งแดงครับ เรียบร้อยโดน disaster ครบสามใบ
แปลว่า
สาม
เพราะฉะนั้นผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ
แต่แบบไม่ได้รู้เรื่องอะไร
แล้วก็แบบว่าไปไม่ถึงด้วยนะ
เออ
แต่ว่าเพื่อนตายก่อนหมด
เพื่อนตายระหว่างทาง
เอ้ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้คือใช้ได้นะ
ตัวเฮง
มันมันไม่โดนลบคะแนน
เออมันไม่มีลบเออ
ใช่
แต่มันก็ไม่ แต่มันก็นานๆทีจะได้บวก
อืม
ใช่
ก็โอเคโอเค
แต่ก็ safe zone อยู่
safe zone นะ ก็เกมนี้นะฮะ Happy Little Dinosaurs
ผู้ชนะ
Bye สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกม และสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน